ก็ปกติก็ตื่นเช้าทำงานตกดึกก็สังสรรค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนงานเราเป็นงานภายนอกอาคารเนาะเราก็ต้องออกแดดตากแดดเจอไซต์งานเจอฝุ่นอะไรตลอดเนาะสิ่งที่ทำได้ก็คือพยายามใส่แมสหมวกอะไรเงี้ยให้มันกันแดดบ้างแต่ก็กันได้ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ถ้าไปหน้างานก็คือต้องลุยกับหน้างานไปด้วย ถ้าช่วงปิดเทอมนี้จะหนักหน่อยลูกกว่าจะนอนก็สี่ทุ่มห้าทุ่มช่วงเวลานอนก็จะน้อยมีลูกเล็กก็ต้องใช้เวลาให้เวลากับลูกเยอะหน่อยเงี้ยครับไม่ค่อยมีเวลาไปข้างนอกเท่าไหร่ สะดวกสุดก็วิ่งเนาะจะวิ่งลู่ประมาณที่ละครั้งสองครั้งเงี้ยเพราะว่าใช้เวลาน้อย ตอนนั้นบังเอิญมีเครื่องตรวจวัดความดันก็ลองมาวัดวัดดูว่าเป็นยังไงไม่ได้ตรวจกันนานปรากฏว่าความดันสูงนิดนึง ก็เลยเริ่มตื่นตัวแล้วเอ้ยจริงๆเรา เราอาจจะดูแลตัวเองน้อยไปนะมีเวลาให้คนอื่นเวลาให้อะไรมากขึ้นแต่ว่าดูแลตัวเองน้อยก็เลยต้องมาปรึกษาหาวิธีว่าเอ้ยทำยังไงเพื่อให้ร่างกายกลับมาสู่ภาวะปกติใหม่ก็เลยได้คุยกับหมอหญิงเนาะหมอหญิงก็แนะนำว่าให้ลองมาทำคีเลชั่นดู ก็ทำแรกๆก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะครับดูมีพลังงาน หลังจากที่ทำไปนี่เหมือนใช้ใช้เวลานอนเท่าๆเดิมแต่ว่ารู้สึกแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้น จริงๆมันต้องเริ่มดูแลตัวเองละอายุ สามสิบ สี่สิบ นี่มันอาจจะดูเหมือนไม่เยอะแต่เราอย่าให้สุขภาพเรามันแย่กว่า สุขภาพอายุที่เป็นจริงของเราเนาะเราต้องมีลูกมีอะไรต้องดูแลหลังจากนี้เยอะนะครับก็ดูแลสุขภาพสำคัญสำคัญกว่าเงิน นะครับ